คุณอาจเคยยกมือไหว้รูปปั้นพญานาคหน้าโบสถ์ด้วยความศรัทธา แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าความแค้นระหว่างครุฑกับนาคไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มันแลกมาด้วยระยะเวลาของชีวิตถึง ห้าร้อย ปี เวลา ห้าร้อย ปีที่ฝ่ายหนึ่งต้องเป็นทาสรับใช้ เพราะคำโกหกของอีกฝ่ายหนึ่ง และภายใต้เกล็ดสีทองอันงดงามของพญานาคนั้น มันคือตราบาปที่ซ่อนอยู่ ตราบาปที่ทำให้พวกเขาต้องทำสงครามกันไม่จบสิ้นจนถึงทุกวันนี้ มิติที่สี่วันนี้จะพาคุณดำดิ่งลึกลงไปยิ่งกว่าแม่น้ำโขง แต่จะทะลุลงไปลึกกว่านรก สู่ดินแดนปาตาล นครหลวงใต้พิภพ ที่ตำนานฮินดูกล่าวว่า มั่งคั่งและสุขสำราญยิ่งกว่าสวรรค์ของพระอินทร์ เตรียมใจให้พร้อมแล้วมาร่วมไขปริศนาว่าทำไมพี่น้องด้วยกัน อย่างครุฑและนาคถึงต้องมาฆ่าแกงกัน คำตอบทั้งหมดรอคุณอยู่ในช่องมิติที่สี่เร็วๆนี้ครับ